มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทย และบริษัท เอ็มเอ็มทีเอช เอ็นจิ้น จำกัด ได้รับ 7 รางวัลจากกระทรวงแรงงาน ในพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการ ที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี 2567 ได้แก่รางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบ ดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน 5 รางวัล และรางวัลรับรองมาตรฐานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ 2 รางวัล มิสเตอร์เอจิ โอกาวะ กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ สายงานผลิตบริษัทมิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับรางวัลยกย่องจากกระทรวงแรงงานสำหรับความมุ่งมั่นปฏิบัติตามมาตรฐานสากลในด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และการจัดการสิ่งแวดล้อมในทุกโรงงาน อีกทั้งเรายังภาคภูมิใจ ที่ได้รับรางวัลรับรองมาตรฐานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการอีก 2 รางวัล รางวัลแห่งความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของพนักงานทุกคน ข้อเสนอแนะ และวิธีการแก้ไขปัญหาของพนักงาน ช่วยสร้างมาตรฐานขั้นสูงในด้านความปลอดภัย และอาชีวอนามัย ภายในโรงงานของเรา เราแน่วแน่ที่จะรักษามาตรฐานสูงสุดในด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัย พร้อมกับสร้างสภาพแวดล้อมการทำงาน ที่มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสำหรับทุกคน